รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สี่ อาเซียน
สบายดีดิฉันชาลอตโทนวนิก
สบายดี กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ เออีซี
เออี ซีมีทางรวย
มีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ครับอีกไม่นานเลยครับ แต่ก่อนเราพูดเป็นปี
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มนับถอยหลังครับ
ตอนนั้นเราพูดตั้งเกือบสองปีนะตอนที่เริ่มรายการ
สองปีแล้วครับใช่ใช่ใช่
เราจะพูดเรื่องอะไรคะดรวันนี้
วันนี้นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนได้ยินเป็นเป็นประจำครับ ก็คือคำว่าเมืองคู่แฝด
เมืองคู่แฝดค่ะ
เห็นไหมครับ เมืองคู่แฝดเป็น twin ครับ เขาเรียก Twin City
อ่า ใช่แต่สมัยก่อนเวลาเราพูดเราก็มองประเทศไทยเราใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อย่างเช่น กรุงเทพธนบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเมืองคู่แฝดนะครับ เป็นเมืองที่ตอนนี้เขาเริ่มพูดเรื่องเขตเศรษฐกิจอย่างแม่สอดเมียวดีเนี่ยเขาบอกคู่แฝดกันใช่ไหมครับสระแก้วปอยเป็ดเนี่ย
อืม อืมค่ะ
แต่ความจริงเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะว่ามันมีอีกเมืองเยอะแยะทั่วโลกเลย
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างในอเมริกานะครับ มันมีเมืองหนึ่งเขาเรียกว่า Twin City
อืม
มินนีอาโพลิสกับเซนต์พอล
ค่ะ
เป็นเมืองคู่กัน
อ๋อ
แล้วเขาเรียกชื่อเลยว่าเป็น Twin City ก็เป็นเมืองที่มีอาณาเขตอยู่ติดกัน
เพราะ
แล้วก็หลังจากนั้นตอนหลังๆก็มาผสานรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน
เหรอคะอ๋อ
ใช่เห็นไหมครับ เนี่ยก็เป็น Twin City จริงๆ อย่างของไทยก็คือกรุงเทพธนบุรี
ค่ะ อืมอืม
อันนี้ก็แต่ก่อนเห็นไหมครับว่าเรามีแม่น้ำกั้นอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วข้างหนึ่งก็เป็นธนบุรี
ค่ะ
ข้างหนึ่งก็เป็นกรุงเทพ แต่ตอนนี้มันแทบจะ
อืม เป็นเนื้อเดียวกัน
แยกกันไม่ออก ตอนนี้แม้กระทั่งสองฝั่งเนี่ยกำลังเข้ามารวมเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่
ซึ่งในลักษณะนี้นะครับ เมืองคู่แฝดเนี่ยมันมีหลากหลายอย่างมาก อย่างเช่น
อืม
ในประเทศเดียวกันก็มีหลายแห่ง
ค่ะ
บางแห่งก็อยู่ในประเภทที่ว่าอยู่ข้ามประเทศกัน อันนี้ก็จะมีหลายแห่งนะครับ
อืม
จะเช่นประเภทที่ว่ามีแม่น้ำคั่นอยู่ตรงกลางเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างถ้าเกิดในประเทศเดียวกันเนี่ย มีเมืองหนึ่งถ้าเกิดผมพูดไปแล้วเนี่ย พี่จะรู้จักทันทีเลยครับ
เมือง
เมืองเขาเรียกว่าบูดาเปสต์
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยมันเป็นสองเมืองเก่าชื่อบูดากับเมืองเปส
บลูอ่าค่ะใช่
เอามารวมกันเป็นดูบูดาเปสต์
บลู อ่า แล้วก็เป็นบลูดานูบด้วยป่ะ
ใช่ใช่มีเห็นไหมนี่มันน่าคิดเลยครับ เพราะว่ามันก็เลยเป็นเมืองหลายๆเมืองนะครับ
<laughs> ค่ะ
ที่ความจริงเนี่ยมีอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็สุดท้ายก็มาผสานรวมกัน
อืม
ซึ่งบางแห่งก็เป็นเมืองที่ข้ามพรมแดน พวกนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติมากที่จะมีเมืองคู่แฝด
ค่ะ
บางทีก็มีแฝดสองแฝดสามด้วยครับ
โอ้ย
ใช่เห็นไหมครับ
ค่ะ
งั้นของเราเองก็เริ่มมีครับ ของเราเริ่มพูดกันหนักขึ้นเรื่อยๆว่าเราจะมีเมืองคู่แฝดในช่วงของ
ค่ะ
เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนที่ชอบพูดกันนะครับว่าเนี่ยแม่สอดจะแฝดกับเมียวดีแล้วก็จะมีเวียงจันทร์แฝดกับหนองคาย
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่แต่พี่ว่าพอฟังว่าคำเป็นคู่แฝดเนี่ยมันดูดี
ครับ ใช่
มันเหมือนกับว่าเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นเนื้อเดียวกันที่มีอะไรที่จะเอื้อกันคือมันไม่ใช่การเป็นคู่แข่ง
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ซึ่งในส่วนนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่า เวลาคู่แฝดมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะพยายามผสานว่าอะไรคือจุดเด่นของเขาอะไรคือจุดเด่นของเราแล้วหลายอย่างนะครับมันอยู่กับว่ายิ่งพอข้ามประเทศเนี่ยมันทำให้กฎเกณฑ์ต่างๆแตกต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นที่หนึ่ง
อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่สระแก้วกับปอยเป็ด
อืมค่ะ
เห็นไหมครับตรงนี้อยู่ฝั่งไทยทำคาสิโนไม่ได้
ค่ะ
พอข้ามไปฝั่งเขาในคาสิโนเพิ่มเนี่ยเป็นต้นซึ่งตรงนี้นะครับหลายๆที่ก็กำลังคิดอย่างมาเลเซียเองกับตัวของสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีคู่แฝดกันเขาสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยอยู่บนเหนือของตัวของสิงคโปร์ขึ้นมาเลยนิดเดียวแล้วก็ข้ามไปเลยมีรถไฟฟ้าวิ่งทะลุไปเลยนะครับเหมือนกับว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าพอข้ามฝั่งเขาเนี่ยพื้นที่เยอะขึ้นและขณะเดียวกันก็แรงงานก็ถูกลงเป็นต้น
ใช่ อืม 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 ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเหมือนกับเป็นวิถีของความเป็นประชาคมคือการอยู่ยังไงที่จะอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันเอื้อกันแล้วก็ใช้จุดเด่นของทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นพอดรพูดเกี่ยวกับเรื่องของเมืองคู่แฝดเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะพูดถึงเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยดูไปแล้วเขามีความชัดเจนมากในขณะที่เราเองเรากำลังมองว่า
ครับ
เราจะมีหลักการหลักเกณฑ์กฎกติกามารยาทอย่างไร
ใช่ใช่
แต่ว่าอยากจะให้ดูว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาไปเยอะแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเมืองคู่แฝด
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็คือมุกดาหารกับสวรรณเขตเราจะพาไปดูที่สวรรณเขตค่ะซึ่งจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เรียกว่าสวรรค์เซโนนะคะส่วนจะเป็นอย่างไรพบในช่วงหน้าค่ะ
สวรรณเขตครับ ครับ ใช่ครับ